สี่ ประโยชน์ทางด้านความงามกับว่านหางจระเข้ซึ่งสามารถช่วยทำให้คุณสวยวันสวยคืนได้แบบง่ายๆสวัสดีครับ ว่านหางจระเข้มีประโยชน์มากในการช่วยดูแลสุขภาพโดยรวม โดยเฉพาะความสวยความงาม วันนี้เรามาเปิดเผยเคล็ดลับแบบจัดเต็มกับ สี่ ประโยชน์นี้ครับ หนึ่ง ช่วยบำรุงเส้นผม กำจัดรังแค และแก้ปัญหาผมแห้งเสียได้ เพียงแค่คุณใช้ว่านหางจระเข้ไปปั่นให้ละเอียด แล้วนำมาหมักผมเป็นประจำ ก่อนอาบน้ำประมาณ สิบห้า นาที จะทำให้ผมของคุณนั้นดำเงางามมากยิ่งขึ้น แก้ปัญหารังแคและปัญหาเชื้อราบนหนังศีรษะ พร้อมทั้งยังทำให้ผมของคุณนุ่มสลวยได้อย่างง่ายๆ สอง ช่วยให้ผิวหน้าของคุณนั้นขาวใสได้ง่ายๆ แก้ปัญหาเรื่องสิวและจุดด่างดำได้แบบสบายๆ ด้วยวิธีการใช้ว่านหางจระเข้ในการมาร์กหน้า ทำแบบนี้ต่อเนื่องกันนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน รับรองได้เลยว่าปัญหาสิวและจุดด่างดำ รวมไปถึงริ้วรอยจะหายไปจากชีวิตคุณ สาม ช่วยให้ผิวขาวได้แบบง่ายๆ ถ้าหากคุณมีปัญหาผิวหมองคล้ำจากแสงแดดแล้วก็ เราขอแนะนำให้คุณใช้ว่านหางจระเข้ในการช่วยดูแลผิว เพียงแค่คุณใช้ว่านหางจระเข้มาสครับตัวเองขัดตัวเองตามบริเวณจุดต่างๆ ที่มีรอยหมองคล้ำจากแสงแดด ทำแบบนี้ก่อนอาบน้ำเป็นประจำ มันทำให้ผิวพรรณของคุณนั้นเปล่งปลั่งชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น และสามารถช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องรอยหมองคล้ำจากแสงแดดได้อีกด้วย สี่ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยก่อนวัย หรือปัญหาเรื่อง อายุแล้วแล้วก็เราขอแนะนำให้คุณใช้ว่านหางจระเข้ในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ว่านหางจระเข้นั้นมีส่วนประกอบเป็นน้ำซะส่วนใหญ่ แถมยังมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆเลยทีเดียว สามารถช่วยฟื้นฟูผิวที่แห้งเสียได้ และยังมีส่วนช่วยชะลอวัย และแก้ปัญหาเรื่องริ้วรอยได้อีกด้วย แน่นอนว่าเป็นประโยชน์ทางอ้อม แต่ว่าถ้าหากคุณใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องกัน มันก็จะสามารถช่วยดูแลและฟื้นฟูสุขภาพผิวคุณได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ ถ้าหากคุณคิดว่าเป็นประโยชน์ในทางด้านความสวย ความงามแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนวิดีโอคลิปและช่องของเรานะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปต่อไป บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ ผู้สนับสนุนรายการ
ไงครับทุกคน เปิดตัวความอร่อยกับขนมทาโกยากิ by ณเดชน์
เสิร์ฟความอร่อยแบบยั่วๆจ้า เมนูและไส้ทาโกยากิครับ
สนใจความอร่อยเพื่อจัดจำหน่ายหรือออกงาน สามารถโทรติดต่อหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ